สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับใหม่ศรีมณีแดงอีกแล้วจ้าได้ยินน้ำเสียงแกะบ่น้อ ชาวนานอร์เวย์ Channel เนาะจ้ะเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่เขากินอาหารพี่น้อง เขาเลยมี เขาเลยมีที่แล่นน่ะ <laughs> นี่ <laughs> เออ เล่น วิ่งเล่นกันใหญ่เลย <laughs> ตาซังวะพี่น้องตาซังวะตาซังวะ ฮะ เดี๋ยวมันก็วิ่งออกมาอีก อันนี้คือเขาอายุเยอะแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่ได้ประมาณสองอาทิตย์จ้ะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์จ้ะอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์นี่ เขาเอิ้นหาแม่หาลูกกันเนาะจ้ะพี่น้องแม่แม่แม่อยู่ <laughs> อันนี้พวก พวกตัวน้อยจ้ะพวกที่อายุยังบ่ทันหลายเทื่อจั่งซี้ อันนี้ ฮัลโหล <laughs> โอเค ไปแล้วจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้กำลังใจสาวใหม่ศรีแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ